ทุกคนกำลังเลี้ยงวัวกำลังเฝ้าวัวมาเจอนี่รูเยอะมาก รูหนึ่ง รูสองเอาไหนรู รูอ่ะ เนี่ยทุกคนรูรูเยอะมาก มันคือรูอะไรอ่ะ รู รูเยอะมากอ่ะทุกคน รู รูมันคือรูอะไรอ่ะ รูเขาปิดปากถ้ำไปด้วยอ่ะยังจะไปเปิดเขาอีกปิดไว้ก่อน ทุกคนอยากให้ไม่ลูกขุดไหมนี่รูเห็นไหม รูเห็นไหม รูรูเยอะมากนี่มีปิดปากถ้ำไปด้วย ขุดดูไหม เราจะขุดดูกันไหม รู แล้วก็รู รู มีรูเล็กรูใหญ่ รูแบบรูเยอะ เนี่ยรูเยอะมากเลยทุกคน ขุดกันดูไหม ลองไหม อุ้ยมีเป็นสิบสิบรูเลยเนี่ยเยอะมากอ่ะ นี่ มันคืออะไรอ่ะ ปูกบเขียด แต่จะบอกว่าแม่ลุงขุดไปแม่ลุงก็ไม่ได้แบบเอาไปกินอะไรอ่ะแต่ก็อยากรู้ว่าในนี้มันมีอะไร ขุดไหมถ้าเป็นงูนี่วิ่งป่าราบนะทุกคนนะ เฝ้าวัวด้วย นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองขุดดูกันดีกว่านะ เลือกขุดรูไหนดี นะเอาขุดรูไหนดี รูมันเยอะมากๆอะดูดิเนี่ยนี่รูแบบ ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้ๆกันเลยอะ เอารูใหญ่ไหม เอารูใหญ่นี่ไหม ถ้ามันเป็นงูมันจะน่ากลัวไง เอารูไม่ต้องใหญ่มากนี่ปิดไว้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองขุดรูลองรูนี้ดูนะ เดี๋ยวแม่ลุงตั้งกล้องขุดรูนี้ดูนะทุกคนนะ อ่ะมาลองดูกันทุกคนนะคะดูว่ามันจะมีอะไรอยู่ในรู ว่าแต่ว่า แม่ลุงจะเป็นลมก่อนไหม นะใส่ถุงมือก่อนนะแป๊บหนึ่ง จะเป็นลมก่อนเปล่าแต่รูเขาใหญ่อยู่นะ ขุดกันดีกว่า เออนะลองดูนะ ดูท่าดิดูท่าขุดนะ เฮ้ยแต่ดินฝนเพิ่งตกมาใหม่ๆทุกคนนะ ขุดโอ้ขุดเป็นไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคนไม่รู้ยังขุดได้อยู่ไหม ออกจากบ้านไปตั้งแต่อายุ เรียนจบป หก เนาะ ไอสิ่งเหล่านี้ไม่เคยได้จับอีกเลย <laughs> เจอได้กับเขาไหมเนี่ย เอ้ยอย่าไปสับหัวเขานะ เออ ถ้าหากินเป็นเนี่ยสงสัยจะต้องแบบ เก็บหอยเก็บอะไรกินซะมั้งไหมลูกเนี่ยนะ จะสับหัวเขาไหมลึกปะเนี่ย ถ้าใครที่เป็นแบบมืออาชีพนะเห็นแม่ลุงขุดอย่าขัดใจนะ <laughs> คือแบบ ตั้งแต่ ตั้งแต่ออกจากบ้านไปนะก็ไม่ได้แตะเลยนะของพวกนี้นะจริงๆ ให้ตายเถอะ ทุกคนเห็นรูไหมยังเห็นรูอยู่ไหม นี่ยังมีอยู่เนาะ เฮ้ยรูใหญ่อะ ถ้าเป็นอย่างอื่นพอสู้ไหวแต่ถ้าเป็นงูนี่ ไม่ไหวเด้อ เฮ้ยดินดีมากอะทุกคนดินเพราะว่าฝนเพิ่งจะตกไง ฝนเพิ่งจะตกไปโอ้ยไม่เอาดังแจ๊ะนี่คืออะไร ขุดหัวเขาเหรอทับหัวเขาเหรอ ทุกคนเห็นอยู่นะ รูไปไหนแล้ว ตอนเด็กๆเคยขุดอะ ขุดแล้วทีนี้ ลงไปขุดไม่ถึงตอนเด็กๆนะมือเล็กนะเอามือจ้วงลงไป ได้กบขึ้นมาตกใจโยนวิ่งกันนะดูเลยที่ไหนได้คือกบเด็กๆอะนะ แต่ตอนนี้คืออะไรเฮ้ยมันขยับด้วยอะ ทุกคนมันขยับ ทำไมต้องเก่งจังเลยอะขุดจนเจอมันขยับอ่า โอ้โอ้ดีไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ชึบ บอกก่อนเลยนะทุกคนไม่รู้ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะ ไม่รู้ไม่ได้เอาไปกินหรือไม่ได้ไปอะไรแค่ขุดอยากรู้ว่าในรูมีอะไร เฮ้ย ได้แล้ว เทเด สวัสดีทุกคนได้แล้วเดี๋ยวกัดหัวเลย <laughs> เดี๋ยวกัดหัวแม่เลยนะคะอ่านี่ทุกคนเจอแล้วใช่ไหม เจอเขาหรือยังนี่ไงได้แล้วไม่ต้องได้มาแล้วนะคะเป็นปูนานะคะเดี๋ยวไม่รุ่งเอาลง เอาลงไปในรูเขาหาที่ใส่รูเขาเหมือนเดิมดีกว่าเพราะปูนาเขา เขาขุดหลุมเองได้ปะ ได้แล้วนี่คือรูที่ขุดนะจ๊ะทุกคนนะเออเดี๋ยวเอาเขาหาที่อยู่ใหม่ดีกว่าหาลงรูใหม่นะคะ เก่งมากไม่ต้องเก่งมากเลยทุกคนไปก่อนนะเอาปูไปปล่อยก่อนนะคะแค่นี้ก่อนค่ะแสดงว่ารูที่มีเยอะๆนี่คือรูปูจ้า ปูมีแค่รอบตัวไม่ใช่สิ แต่ทำไมหัวปูไม่มีเขาลองงั้น ไปแล้วทุกคนเอาปูไปปล่อยก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ